เป็นเรื่องราวของพระนางคู่ขวัญอย่างหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะกับสาวญาญ่าอุรัสยาที่หลายๆคนเชียร์ให้ทั้งคู่รักกันนอกจอจริงๆสักทีแต่ก็มีคนบางกลุ่มค่ะสำหรับแฟนคลับของหนุ่มณเดชน์ที่กระหน่ำโพสต์ด่าทอสาวญาญ่าในอินสตาแกรมไม่รู้ว่างานนี้ทั้งคู่จะรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
การที่ Instagram มันเป็นแบบพื้นที่พื้นที่ที่แบบฟรีสำหรับความคิดของใครก็ตาม มันก็เป็น สิทธิของแต่ละคนที่จะชอบหรือไม่ชอบนะคะ ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบเปิดใจให้กว้างแล้วกันนะคะก็ มันก็โอเคค่ะเป็นบทเรียนรู้ที่ดีค่ะ
เราเลือกที่จะไม่อ่านหรือเปล่าคะในคอมเมนต์
ก็อ่านบ้างถ้ามีอะไรที่เขาพูดแรงเกินไปก็อาจจะ delete ไปค่ะ
ส่วนตัวเราแอบนอยไหม
หนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติค่ะมันยังไงมันก็ต้องมีวันหนึ่งที่คนแบบเราทำให้ทุกคนรักไม่ได้หรอกค่ะทำให้ทุกคนชอบไม่ได้เพราะฉะนั้นก็โอเค
ได้เป็นห่วงน้องไหมครับ
เออมีกระแสนี้ออกมา
ก็จริงๆถ้าก็ก็เวลาข่าวไม่ดีจริงๆก็ธรรมดาก็ก็เป็นห่วงแหละครับผมเออนะเราทำงานตรงวงการนี้ด้วยกันเราก็จะรู้กันว่าเออแต่ละคนแบบว่าโดนข่าวมาจะรู้สึกยังไงกันบ้างไม่ใช่แค่น้องไม่ใช่เฉพาะน้องแต่ว่าหมายถึงทุกคนเลยพวกพี่มาน้องคิมเบอรี่ใครก็ตามอะไรเงี้ยเราก็จะคุยกันอะไรเงี้ย
ส่วนตัวเรากลัวไหมว่าจะมีผลกระทบต่อละครเรื่องหน้าเหมือนเล่นคู่กันอะไร
ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราจะไปเราไม่รู้ว่าเราว่าเราวัดเกณฑ์ความคิดเห็นของคนพวกนี้สักกี่คนเท่านั้นเองแต่ว่าผมว่าน่าจะมีอีกสักห้าสิบ ห้าสิบล้านคนที่ยังรู้สึกว่าอยากจะดูละครอยู่โดยไม่ได้สนใจว่านักแสดงจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะผมเชื่อว่าอย่างนั้น
ก็ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้กำลังใจทั้งญาญ่าแล้วก็พี่ณเดชน์หรือว่านักแสดงใครก็ตามนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกคำติชมค่ะ
เป็นธรรมดาที่มีคนรักก็ต้องมีคนชังฉะนั้นอย่าแคร์ไปเลยค่ะ